ยกระดับการเรียนการสอนไปอีกขั้น ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีจาก Aksorn On-Learn PLUS ที่มาช่วยสร้างห้องเรียนในรูปแบบ Active Learning ไปกับโรงเรียนโชคชัยรังสิต จังหวัดปทุมธานี ที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างปรากฏการณ์ทางการศึกษาไปพร้อมกับอักษร ในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย วิชาวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ โรงเรียนโชคชัยรังสิต ตั้งอยู่ที่ถนนรังสิต นครนายก ตำบลบางยี่โถ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี เป็นโรงเรียนประเภทสามัญศึกษา เปิดสอนหลักสูตรระดับก่อนประถมศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ของกระทรวงศึกษาธิการ และระดับประถมศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ Intensive English Program ไอ อี พี หลักสูตรสามัญเข้มภาษาอังกฤษ และโครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการ เป็นภาษาอังกฤษ English Program เพื่อรองรับนักเรียนจากระดับอนุบาลในเครือโรงเรียนเดียวกัน รวมทั้งในเขตอำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี ปัจจุบันเปิดทำการสอนมาแล้วเกือบ ยี่สิบ ปี จากความสำเร็จของคณะผู้บริหารและครูด้านการบริหารและการจัดการโรงเรียน ผลักดันให้โรงเรียนโชคชัยรังสิตก้าวสู่ความเป็นเลิศอย่างมีคุณภาพ มุ่งสู่มาตรฐานระดับสากล ต่อยอดการเรียนการสอนในรูปแบบเดิมๆ สู่การ plus ไอเดียเจ๋งๆ ผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม ที่ครบกระบวนการเรียนรู้ที่สุดกับ Aksorn On-Learn PLUS ที่สามารถช่วยครูสร้างห้องเรียนวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เรื่องการเคลื่อนที่ของเสียงผ่านตัวกลาง ในรูปแบบ Active Learning ให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง และได้สมรรถนะในการเรียนรู้ ก่อนเข้าสู่บทเรียน คุณครูให้นักเรียนค้นคว้าหาความรู้ เรื่องการได้ยินเสียงผ่านตัวกลาง ด้วยตนเองผ่านอีบุ๊ก และคลิปวิดีโออักษรเรียนสรุป ที่สรุปเนื้อหาสำคัญไว้อย่างกระชับ เข้าใจง่ายภายใน ยี่สิบ นาที เมื่อเข้าสู่บทเรียน ครูทำการอธิบายเนื้อหาเพิ่มเติม ผ่านอีบุ๊กที่รวมสื่อดิจิทัลที่หลากหลายไว้ในที่เดียว และยังสามารถเพิ่มเติมสื่อการสอนที่น่าสนใจ นอกเหนือจากบทเรียน ไว้บนแพลตฟอร์มด้วยตัวเองอย่างอิสระ เพื่อกระตุ้นความมั่นใจ และสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ในชั้นเรียนที่สนุกสนานมากยิ่งขึ้น ในระหว่างเรียน ครูให้นักเรียนลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง ผ่านกิจกรรมการทดลองการได้ยินเสียงผ่านตัวกลาง ประเภทของแข็ง เพื่อให้นักเรียนเห็นภาพและเข้าใจมากยิ่งขึ้น จากนั้นให้นักเรียนทำกิจกรรมการทดลองการได้ยินเสียงผ่านตัวกลาง ประเภทของเหลว โดยแบ่งกลุ่มให้นักเรียนทำกิจกรรมร่วมกัน และออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น จากนั้นให้นักเรียนร่วมกันสรุปผลการทดลอง หลังเรียน ครูมอบหมายแบบทดสอบหลังเรียนผ่านแพลตฟอร์ม ให้นักเรียนทำในห้องเรียน เพื่อตรวจสอบและประเมินความเข้าใจของนักเรียน มาพร้อมระบบตรวจและบันทึกคะแนนอัตโนมัติที่แสดงผลทันที เพื่อให้ครูนำไปวางแผนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนได้อย่างตรงจุด
ก่อนหน้าที่เราจะใช้ Aksorn On-Learn PLUS นะคะ คุณครูก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ เตรียมสื่อการสอน เพื่อจะกระตุ้นการเรียนให้สำหรับเด็กที่จะสนใจในเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ คุณครูก็ต้องลำบากในการหาสื่อ ต้องดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ต จากสื่อต่างๆ เพื่อมาอธิบายให้เด็กเห็นภาพ เพื่อจะเห็นภาพเหมือนของจริง แต่หลังจากมาใช้ Aksorn On-Learn PLUS ทำให้ตอบโจทย์เด็กๆ คือมีความสนใจ กระตือรือร้น มีความสุขในการเรียน สืบค้นข้อมูลด้วยตัวเองได้ แม้กระทั่งเรานะไม่จำเป็นต้องให้เด็กๆเรียนในห้องแลบอย่างเดียว เราสามารถพาเด็กๆไปเรียนเรียนรู้ที่อื่น แหล่งเรียนการเรียนรู้ที่อื่นก็ได้ อย่างเช่น ถ้าเราสอนเกี่ยวกับเรื่องระบบนิเวศ คุณครูพานักเรียนไปที่จำลองระบบนิเวศ พร้อมกับสอนผ่าน Aksorn On-Learn PLUS นักเรียนสามารถ ทำงานแบบหัดในกิจกรรมตามแหล่งที่เราจัดเป็นห้องเรียนได้ค่ะ Aksorn On-Learn PLUS ช่วยคุณครูสอนได้ง่ายขึ้นในกรณีคือการเตรียมสื่อ เตรียมอุปกรณ์ เนื้อหาขั้นตอนการสอน เป็นระดับขั้นตอนการสอนว่าเราจะสอนเนื้อหาอย่างไร คุณครูสามารถทำสื่อที่เพิ่มเติมจากในจุดนี้ได้ง่าย เรามีเวลาที่จะมาทบทวนเพื่อให้กระบวนการสอนเราดีขึ้นค่ะ นักเรียนมีความสนใจ กระตือรือร้น อยากจะเข้ามาเรียนในคาบวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ มีความสุขเวลาได้เรียนวิทยาศาสตร์ โดยเราบอกว่าวันนี้เราจะมีการเรียนผ่าน อีบุ๊ก เด็กๆก็จะสนใจมากขึ้นนะคะ มีความตั้งใจ เข้ามาเรียนแล้วก็ เด็กๆสามารถเข้าไปสืบค้นข้อมูล ดูภาพ ดูวิดีโอจากสื่อที่ใน Aksorn On-Learn PLUS เตรียมไว้ให้ เขาก็จะมีความสนใจ มีความอยากจะเรียนรู้มากขึ้น และที่สำคัญผลการเรียนคือผลสัมฤทธิ์ของเขาดีขึ้นด้วยค่ะ
Aksorn On-Learn PLUS ดิจิทัลแพลตฟอร์มที่ครบทุกฟังก์ชัน ที่ออกแบบมาเพื่อครูโดยเฉพาะ ตอบโจทย์การสอนในทุกรูปแบบ เครื่องมือช่วยครูจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning พัฒนาทักษะการคิด กระตุ้นความสนใจ และสร้างการมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ ให้ทุกการสอนเป็นเรื่องง่าย การเรียนรู้กลายเป็นเรื่องสนุก และห้องเรียนของครูจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป